ไปทะเลเทอยู่บ้านกันครับผม กุ้งก็ตัวดีอยู่คุณนะหลังนี้ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับวันนี้ก็จะพามายามอ่าต้มกุ้งครับผมที่เรามาดักไว้เมื่อวานเหยื่อหัวอาหารปลาดุกครับ มาดูวันนี้ออกมาเย็นเย็นพี่น้องนะบ่หัวทางผ่านพ่อแม่พี่น้องเย็นมาครับผมอู้เดี๋ยวไปยามต้มกุ้งน้ำกันครับผมหนาวแห้งครับผมพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ตอนเช้าเช้าครับผมพี่น้อง เสียงนกเสียงกา มาลุ้นกันเจ็ดหลังพี่น้อง หลังแรกอันนี้มันขาดใส่แบบนี้ดูที่มีตัวยังเขาบ่ เขาในกุ้งอู้เขาอู้ตัวใหญ่อะพี่น้อง กุ้งใหญ่ๆเลยครับผมอือ อู้ ได้หลายอยู่ นะ กุ้งไหม ใหญ่ๆครับผม นี่เหยื่อยังเหลืออยู่เลย อือ กุ้งฝอย ใหญ่ๆครับ หลังนี้เป็นจังไง เหยื่อเหลือวะ ปุ๊บ เข้ามาเยอะพี่น้อง มันก็พอได้นะครับผมโอ้เมื่อวานหลายกระไรเลยเนี่ย นี่เหยื่ออะไรวะ คุณนะ คุณนะ ไม่ใช่น้อยนะครับ หลังนี้เป็นจังใด เหยื่อไม่หมดเหมือนฝั่งนู้นเลยเว้ยอุ้ยโอ้โหหลังนี้พี่น้อง พาด <laughs> ยังจังวะ โอ้ โอ้หลายก็สองหลังหันเลยไม่เป็นขีดอะพี่น้อง โอ้โห ดูนะครับ เดี๋ยวตึกตึกตึกเลยพี่น้อง อือหือ เยอะมาก กินเหยื่อไม่หมดเหมือนฝั่งนู้นกัน โอ้เป็นก้อนเลยอันนี้ โอ้ จังครับวะโอเคครับ ฝั่งนี้ โอ้ จุ่มน้ำเย็น จุ่มเป็นตั้งแต่หลังนี้ สวด สวดอยู่พี่น้อง สวดคือเก่าละ โอ้เหยื่อหมดเหยื่อหมดหลังนี้ อืม ตัว เอางานเห็นบ่ เป็นควันเลย โอเคครับ ด้านหน้ากัน แมนบน <laughs> แมนบ่โอ้แมน เหยื่อไม่หมดครับหลังนี้ สวด โอ้หลังนี้ เข้าไม่ดีเว้ย มันออกมันขาดบ่ตุ่ม ต้องย้ายฝั่งแล้ว ออกได้ ไม่หมานเท่าไหร่ครับ มันเป็นยังไง ขาดสวด พอได้อยู่พี่น้อง เออ <laughs> เอาเหยาะอยู่หลังอันนี้เหยื่อข้าว ก็จี หัวอาหารหมด ใส่ข้าวจีไปสองหลังเขาอยู่น้อยๆ ทดสอบครับผม หลังสุดท้าย สวดมันมีอย่างวะ โอ้บ่เข้าวะหลังนี้ น้อยเดียวเขาจี บ่ผ่านครับ ไม่ค่อยเข้า มาแล้วพี่น้อง ก็เข้าพอได้อยู่ครับผม สองสามหลังสุดท้ายไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวไปทะเลเทอยู่บ้านกันครับผม กุ้งก็ตัวดีอยู่ คุณนะหลังนี้เขาขากมูวะ เป็นหม่องมันบ่วะ โอเคครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นผลงานของเราเช้านี้ครับผมก็ถือว่าได้เยอะเลยพี่น้องเนาะวันนี้ก็เข้าไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็พอได้แค่สิกินพี่น้องแล้วมันเหลือแหละล่ะ เหลือกินเลยล่ะพี่น้อง นี่แหละครับผลงาน พอได้นะครับ ตุ่มหกหลัง ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตัวกุ้งตัวใหญ่ดี นี่ใสๆหน้าไปลงบ่อดีครับผมเอาไปเลี้ยงนะ บ่อที่ไม่มีปลาครับผมสามารถไปเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อได้ครับ ตัวใหญ่ๆเป็นแม่พันธุ์ดีเลยครับ กุ้งฝอยผลงานเช้านี้ครับผมสวัสดีครับ